ช่วงนี้คุณวิทยมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นยังไงไอศกรีมจีน
ครับก็ทานบ่อยเลย
<laughs>
<laughs>
อร่อย
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านด้วยหน้าปากซอยบ้าน
อ๋อ
โอ
มี
้
ห้างเล็กๆอยู่ก็พอดีมีร้านอยู่ก็เลยไปชิม
อืม ค่ะ
พอไปชิมแล้วก็ ตกใจเหมือนกันนะครับที่ตกใจเพราะว่าเขาทำราคาได้ดี
อ่าตกใจว่าทำราคาได้ยังไง
ค่ะ
เออ
นะครับแบรนด์ที่ไป รับประทานเป็นประจำเนี่ย คนไทยอาจจะออกเสียง
อยากนิดนึง
ชื่อแบรนด์เขาไม่ค่อยถูก
ค่ะ
นะมันสะกด MIXUE ผมตอนแรกผมก็อ่านนึกว่ามิกซูหรืออะไรนะ
อ่ะขอเสียงหน่อยสิ
MIX ก็มิกไปก่อนปรากฏจริงๆก็ชื่อ
อ่ะขอเสียงหน่อยสิว่าอ่านยังไง
มี่ซวย
มีสวย
มีสวยค่ะ
มี่ซวย
โอ้ อ่าแล้วเป็นไงรสชาติ
นะฮะ มี่ซวย มันออกคล้ายๆเสวยอะนะฮะ
ค่ะ
มี่ซวยนะฮะซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไอศกรีม
อืม
soft serve แล้วก็มีชาด้วยชามุกนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดของจีนนะฮะเขาคือเรื่องของเรื่องเนี่ยธุรกิจในจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารเนี่ยหลายตัวเนี่ยคือมันโตเต็มที่แล้วในประเทศจีนด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งแค่ประเทศจีนจริงๆก็มหาศาลแล้วนะเพราะว่าจำนวนประชากรสูงมาก
ค่ะ
แต่ทีนี้การจะเติบโตของเขาได้ก็คือต้องออกต่างประเทศ
อืม
นะครับ
อืม
งั้นออกต่างประเทศเนี่ยมันก็มีหลายหลายหลายเรื่องด้วยกันอย่างเช่นรัฐบาลเองเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ไขและสนับสนุน image ของสินค้าจีนนะครับหลายคนเมื่อก่อนพอเป็นของกินของจีนนี่ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากิน
นะกลัวเจอของปลอมกลัวเจออะไรแม้แต่
อืม
อืม
ข้าวสารยังปลอมเลย
ค่ะ
อืม
นะฮะ ห่านเหินเอาเป็ดมาปลอมหมดอะไรเงี้ยนะตอนหลังเขาก็ปรับปรามไปเยอะนะครับแล้วก็เน้นเรื่องคุณภาพ ซึ่งมี่ซวยเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าได้มาตรฐานที่ดีนะครับก็เลยเติบโตได้อย่างรวดเร็วซึ่งเขาเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่ปี 2565 นะประมาณ 2 ปีกว่า 3 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่ง สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วมีถึง 480 สาขาแล้วในประเทศไทย นะครับทั่วโลกเนี่ยเขามีถึง 45,000 สาขาแล้ว
อื
นะ
ม
อืม
ก็ เป็นแบรนด์
45,000
หลักๆที่ผมไปทานนี่คือไอศครีม soft serve ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็ชอบทานไอศครีมประเภทนี้อยู่แล้วนะครับเพราะมันเบาๆง่ายๆแล้วก็
อืม
อืม
รสชาติคล้ายๆนมข้นๆนะครับมันไม่ได้เป็นไอศครีมเป็นก้อนนะแล้วก็ส่วนมากก็ทานใส่โคนทานกันง่ายๆ
ค่ะ
ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ยโอเคแบรนด์ที่ทานบ่อยเนี่ยก็คือต้องคงต้องเป็นแมคโดนัลล์ นะฮะ
อืม
อืม
แมคโดนัลล์ก็มี soft serve ขายอยู่แล้วตอนหลัง KFC ก็ทำมาแข่ง
ค่ะ
นะครับตอนหลังก็พยายามไป ชิมแบรนด์อื่นบ้างอย่างเช่น Dairy Queen อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะแล้วก็มีแบรนด์ฮอกไกโด นะซึ่งฮอกไกโดนี่ตกใจมากก็คือ
อืม
อันละ95 บาท
ราคาโดดขึ้นไปเลย
ค่อนข้างแพงแล้วตอนหลังมีคนเอานมฮอกไกโดมาทำเป็นแบรนด์อื่น
อ่า
เป็นตู้หยอดเหรียญก็มีก็เจอ 39 บาทก็เ
ค่ะ
อ่า
อ๊ะก็ถูกแล้วนะถูกกว่า95ก็ทานมาเรื่อย
อืม
แต่พอไปเจอมี่ซวยเนี่ยนะครับ15 บาท
ค่ะ
อ่า
คือตื่นตะลึง15 บาทแล้วคืออย่างนี้ด้วย อย่างสมมุติว่าเราไปทานแม็กหรือ KFC เนี่ยความสูงของตัวไอศกรีมเนี่ย สูงประมาณ5เซนติเมตร
ค่ะ
นะครับแต่มี่ซวยเนี่ย15 บาทเนี่ย
อืม
สูงถึงประมาณ10เซนติเมตรคือยาวมากเลยหยอดมายาวมากเลย
อืม คือได้เยอะได้เยอะ
ได้เยอะกว่านะครับในราคาที่ถูกนะครับคือคนจีนเขาเก่งเรื่องนี้คือเก่งเรื่องทำ
อ่า
cost นะครับต้นทุนต่ำ
อ่า
นะแล้วทีนี้รสชาติมันบังเอิญได้ด้วยคือถ้าต้นทุนต่ำวัตถุดิบไม่ดีและไม่อร่อยเนี่ยเราก็ไม่ผ่านอยู่แล้วใ
อืม
อืม
ช่ไหมครับแต่ปรากฏพอไปทานแล้วมันผ่าน นะ มันโอเคเลยก็เลยทานเป็นประจ
ค่ะ
ค่ะ
ำนะครับคู่แข่งที่หลายคนบอกแต่ว่ามันไม่มีสาขาเยอะก็คือไอศกรีม soft serve ที่อยู่ใน ไอเกีย นะครับ
อืม
ในไอเกียนี่มี9บาทแต่สั้นกว่านะความสูงไม่เท่าแต่ว่าก็9บาทถือว่าเออโอเคกินนิดนึงก็ดีดีต่อสุขภาพ
อืม
ค่ะ <chuckles>
นะฮะ แต่ว่ามันต้องไปถึงอีเกียซึ่งมีอยู่ไม่กี่จุดนะครับก็เลยไม่สะดวกในขณะที่มีสวยเนี่ย
<chuckles>
เจอผมว่าอีกหน่อยอย่างกับเซเว่น นะครับ
อืม
เยอะแยะไปหมด ทีนี้จริงๆเนี่ยไทยเนี่ยก็ไม่ใช่ destination ที่เขามองไว้เป็นหลักนะเพราะว่าจริงๆจำนวนประชากรของคนไทยก็ไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
อืม
นะครับ60-70 ล้านคนจริงๆเขามองประเทศที่ประชากรเยอะเพราะฉะนั้นถ้าในย่านเอเชียเนี่ยตลาดที่เขาจ้องมากๆเลยคืออินโดนีเซีย
เพราะประชากรเยอะใช่ไหม
นะซึ่ง มีประชากรถึง280กว่าล้านคน
อื
อืม
นะครับ
ม
ผมว่าอินเดียคงไปยากนิดนึงเพราะว่าอาจจะจนแล้วก็อาจจะ มีหลายๆเรื่องด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเรื่องอะไรการกินนมการใช้นมวัวหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็เลย
อืม ค่ะ
ไม่กล้าไปทั้งที่มี population สูงที่สุดในโลกนะครับ
อืม
อืม
อีกตลาดหนึ่งที่เขามองแต่แล้วก็อยากไปมากคือสหรัฐอเมริกาซึ่งโดยรวมแล้วมีประชากรกว่า500ล้านคน นะแต่ว่ามันค่าแรงมันแพง ต้นทุนมันจะสูงมันทำราคาไม่ได้ดีเท่าในเขตเอเชีย
อืม อืม
ก็เลยไล่เติบโตในเขตเอเชียก่อนเดี๋ยวถ้าแข็งแรงจริงๆเนี่ยอาจจะไปบุก อเมริกาจริงจังนะครับ
อืม
แล้วก็ อาจจะต้องรอคุณทรัมป์ไปก่อนเพราะคุณทรัมป์รังเกียจจีนเหลือเกิน
<laughs>
กันท่าทุกอย่าง
เพิ่งเข้ามาเองนะคะ
รออีกนานเลยนะ
ใช่
เพิ่งเข้ามาเองนะ
นะ ก็ต้องรอไป4 ปีทำตลาดแถวเอเชียก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นลักษณะนั้น ก็ทีนี้นอกเหนือจากมี่ช่วยเนี่ยนะครับก็ยังมีแบรนด์อื่นๆของจีนก็หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะอย่างที่
อืม
ค่ะ
บอกบ้านเขาเต็มที่แล้วนะเขาก็ต้องมาเติบโตที่ประเทศอื่น นะแบรนด์ที่เข้ามาถัดจากมี่ช่วยเนี่ยนะครับ มี่ช่วยเข้ามาปี 2565 ก็มีแบรนด์ชื่อ ไอชา
อืม
นะอันนี้ขายชาเป็นหลักนะครับเข้ามาเมื่อปี 2566 แต่ว่าเปิดสาขาได้เพียง 12 สาขาตอนนี้นะครับแต่ทั่วโลกเนี่ยเขามีอยู่ 600 สาขา นะครับไอชาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่จริงๆเกิดขึ้นในอินโดนีเซียแต่คนจีนเป็นคนทำ นะครับ แล้วเมืองไทยเนี่ยก็มาหุ้นกับคนไทย ลองไปเจาะข้อมูลดูเนี่ยก็พบว่าไอชาเนี่ยหุ้นใหญ่คือคนไทยนะครับ เป็นคนไทยชื่อคุณแสงตะวันประดิษฐ์สอน มีหุ้นอยู่ 51% นะ
อืม
แล้วก็ถัดมาก็เป็นคนจีนอีก 49% ก็คือมีอีก2คนด้วยกัน
อืม
ชื่อคุณเหมิงหลี่นะฮะมีหุ้นอยู่ประมาณ 34% แล้วก็อีกคนคือคุณตงเหมยใต้ นะก็มีหุ้นอยู่ประมาณ 14.6% ก็อันนี้ก็เป็น เปิดขึ้นในประเทศไทยแต่เพิ่งขยายไปได้12สาขานะครับไม่ได้เติบโตเร็วเหมือนมี่ช่วย นะครับ
อืม
แต่ในอินโดนีเซียเนี่ยเขาแบบลบกันค่อนข้างแรง นะฮะ
<chuckles>
Product เนี่ยจะเหมือนกันราคาเท่าๆกัน
ค่ะ เอ๊ะคุณวิทย์วัฒน์คะอย่างนี้เนี่ยผู้ประกอบการไทยควรจะต้องปรับตัวอย่างไรเพราะว่าอย่างนุ้ยบอกนุ้ยไปจีนมาเมื่อไม่กี่
นะครับ
อืม
วันเนี้ยไปกินที่นู่นเนี่ยเขาก็ให้ไม่เยอะนะ
อืมให้ปกติไม่
ให้ปกติ
อืม
ได้แบบสูงแบบที่ <chuckles> ในบ้านเรา
แต่ประเทศไทยนี่ดูแบบว่ามาตีตลาดโดยเฉพาะเลยอะเอา favor ให้ไปเท่าตัว
คือผู้ประกอบการไทยก็ต้องทำเหมือนคุณแสงตะวันนะก็คือรีบหุ้นกับจีนซะเลยแล้วถือหุ้นใหญ่
โอ้
อื
นะครับรีบไปเอา
โห
ม
แบรนด์ต่างๆเข้ามา
ไปหาแบรนด์ใช่ไหม
คือ เออซึ่งก็มีอย่างกรณีของคุณเสถียร เจ้าของคาราบาวแดงเจ้าของ CJ
อ่า
นะครับ ก็เปิดแล้วชื่อแบรนด์เถียนเถียนเปิดได้ 81สาขาแล้วส่วนมาก
โอ้โห ค่ะ
อืม
ก็เกาะไปกับ CJ Supermarket CJ More CJX นะครับ
อ่า
อยู่ตรงไหนก็จะมีแบรนด์นี้เสิร์ฟด้วยจริงๆเนี่ยนึกถึงสมัยก่อนเนี่ย ก็มีตามร้านสะดวกซื้อนะครับแต่บางแห่งก็ยกเลิกไปแล้ว ที่เป็นไอศครีม soft serve นะก็เป็นลักษณะนั้นแต่คุณเสถียรเนี่ยท่าทางจะเอาจริงก็เป็นแบรนด์ที่เถียนเถียน
อืม
อื
นะซึ่งอาจจะไม่แน่ใจตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าจับมือกับจีนหรือเปล่าเพราะว่าใน
ม อืม
CJ เนี่ยที่ผมเดินสำรวจเนี่ยสินค้าจากจีนเยอะ
อ
อืม
นะครับมันมีแชมพูมีสบู่เหลวหน้าตาแปลกๆซึ่ง
ืม
packaging สวยนะตอนแรกนึกว่าหยิบมาเนี่ยนึกว่าของญี่ปุ่น ปรากฏพอไปดูเนี่ยของจีนทั้งนั้นเลย นะเดี๋ยวนี้ทำได้ packaging สวยงามแล้วก็มี สีสันมีอะไรน่าใช้มีกลิ่นเกลิ่นที่น่าใช้
อืม
นะครับก็มีแบรนด์แปลกๆอยู่ค่อนข้างเยอะที่ 7-Eleven ไม่มี
อืม
นะนี่คือจุดแข็งของ CJ มีแบรนด์แปลก
แสดงว่า แสดงว่าที่คุณวิทยวัฒน์บอกเนี่ยคือว่าผู้ประกอบการเนี่ย แต่ถ้าเกิดทำแบบนั้นได้เนี่ยคือต้องเป็นรายใหญ่คือรายใหญ่ควรจะต้องแบบแทนที่จะรอให้เขามาบุกตัวเองจนแบบตัวเองเสียลูกค้าไปเนี่ยไปหาแบรนด์ที่น่าติดตามที่น่าสนใจแล้วจับมือกันทำตลาดในประเทศไทยจะง่ายกว่าสู้ง่ายกว่าให้เขามาบุกอย่างเดียว
ใช่นะครับก็รีบเป็นหุ้นซะนะครับแล้วก็
อืม อืม
ใช้ความเป็นไทยเนี่ยพอเขาเอาเป็นหุ้นใหญ่ซะนะครับเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าถ้าใครมีของดีจริงๆก็ลองทำสู้ดูก็ได้
อืม
นะถ้ามั่นใจว่า Product เราสู้ได้ก็คุม cost ให้ดีแล้วกัน
ไอ้โพจริงๆแล้ว
นะฮะ
product บางคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ย product ฉันนะสู้ได้แต่ cost นี่สิมันไม่มั่นใจนะ
ใช่
อืม
ใช่จริงๆเนี่ยผมเองเคยทำอยู่ก็ soft serve ของนมไทยเดนมาร์กเนี่ยอร่อยมากนะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าใครมีโอกาสลองไปชิมที่ตลาดอตกแต่อย่างว่าเนี่ยพอเป็นกึ่งราชการแล้วเนี่ยการขยายสาขาการขยายอะไรเนี่ยมันทำได้ไม่คล่องตัวเท่าเอกชน
อืม อืม อืม
อืม
นะครับก็เลยไม่ได้เติบโตรวดเร็วแล้วก็ไม่ได้มีขายทุกที่
อืม
ค่ะ
หาซื้อง่ายเหมือนมี่ช่วยนะมี่ช่วยนี่แทบจะเป็นเซเว่นและบางถนนเนี่ยมีอยู่สองร้านใกล้ๆกันเลย
อื ม
อืม
ค่ะ
นะฮะเป็นลักษณะนั้นมีทั้ง stand alone มีทั้งที่อยู่ในห้างนะครับก็เราจะเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขาจะเปิด อีกเยอะแยะนะเขาก็มองเห็นว่าโอกาสที่มีพอดีเมืองไทยก็เป็นเมืองร้อน คนก็ชอบทานไอศกรีมอยู่แล้ว
อื
นะครับ
อืม
ม
ทีนี้นอกเหนือจากเนี่ยก็ยังมีแบรนด์อื่นๆอีกที่ค่อยๆตามมาแล้วก็ส่วนมากก็เป็นแบรนด์ไอศกรีมหรือชานมนะครับเช่นแบรนด์ที่ชื่อ We Drink
อื
We Drink ก็เข้ามาตั้งแต่ปี
ม
2567 ตอนนี้มี100สาขาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มี 5,000 สาขาทั่วโลก
อืม
นะเมืองไทย100สาขา หรือแบรนด์อย่างชื่อบิงชุนนะครับบิงชุนนี้ก็เข้ามาตั้งแต่ปี 67 เหมือนกัน
อืม
แต่เพิ่งมีแค่ 13 สาขา แต่ทั่วโลกเขาก็มี 2,000 กว่าสาขาแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันชื่อโมโมโย นะครับ นึกว่าญี่ปุ่นแต่ที่แท้ของจีน
อืม
โมโมโยเข้ามาตั้งแต่ปี
เออ
67 ตอนนี้มี 8 สาขา ทั่วโลกมีอยู่ประมาณ1,000
เออ
สาขา
การตั้งชื่อที่ทำให้รู้สึกเข้าใจผิดเลยนะ
นะครับก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อย ใช่ใช่นะครับนี้นอกเหนือจากไอศกรีมและเครื่องดื่มเนี่ยเราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านอาหาร ร้านอาหารที่เป็น chain จีนก็เปิดขึ้นมาเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหม่าล่าหม้อไฟ
อืม
นะครับแน่นอนอันที่โด่งดังก็คงเป็น ไหตีเหลา นะฮะ
อืม
ไหตีเหลา อ่า ก็ บางคนก็อ่านไหดีเหลาอะไรนะเพราะมันสะกดด้วยตัวดีนะครับ
ให้แล้ว
อ่า
ก็เป็นหม้อไฟ หมาล่าที่โด่งดังแล้วก็เริ่มมีหลายสาขาด้วยกันหรือว่าอย่างแบรนด์อย่างไถเอ๋อนะครับก็เปิดอยู่หลายหลายแห่งแล้วหลายสาขาแล้วเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นธุรกิจจากจีน แต่อย่างหนึ่งนะส่วนตัวผมที่รู้สึกอึดอัดและรู้สึกว่ารัฐบาลควรจะควบคุม นะอย่างหลายๆย่านเนี่ยก็คือเขาขึ้นป้ายภาษาจีนใหญ่มาก แล้วก็ไม่มีภาษาไทยเลย
<chuckles>
มันแทบจะเป็นเปลี่ยนบ้านเราเป็นเมืองจีนอ่ะ
อืม เดินไปนึกว่าอยู่ประเทศจีน
ผมตรงนี้
อืม
ใช่ตรงนี้น่าจะเอากฎหมายป้าย มาเล่นนะฮะก็คือใครขึ้นป้ายจีนใหญ่นี่เก็บภาษีแพงเลยถ้าเป็นภาษาต่างประเทศใหญ่นะครับถ้าขึ้นป้ายภาษาไทยโอเคก็ภาษีปกตินะซึ่งเราเคยมีกฎระเบียบนี้อยู่ในบิลบอร์ดว่าต้องมีภาษาไทย
<laughs> อืม
อืม
อยู่เสมออย่างน้อยตัวเล็กๆนะครับ
อืม
หรือว่าอย่างจริงๆอย่างในบางประเทศเนี่ย เขาก็ควบคุม เรื่องการลุกลานของต่างชาติ ได้ดีคือบางครั้งมันไม่ใช่เป็นการลุกลานแบบรังแกนะแต่ว่ามันเป็นเนี่ยเป็นการผมถือว่าเป็นการลุกลานทางสายตานะ
อืม
คือเข้าไปรัชดาตอนนี้นี่บางแห่งนี่แบบมันนึกว่าเมืองจีนนะครับ
อืม
อืม
เออก็ผมว่าต้องระวังนิดหนึ่ง
แต่เส้น
คืออย่าให้ประเทศเรากลายเป็นเมืองขึ้นใคร
รัช เส้นรัชดาเส้น ย่านนี้นี่แบบทั้งโซนเลยนะ
ใช่
ตัวหนังสือจีนทั้งโซนเลย
นะฮะ
จริงซูเปอร์อะไรนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นแบบขายสินค้าจีนก็คือภาษาจีนหมดนี่ยังไม่กล้าเดินเข้าเหมือนกันค่ะ
ใช่
<laughs>
ใช่ นะครับ
อืม
เรื่องนี้อยากให้มีคนทำมัวแต่ไป ระวังเรื่องอื่นกันอยู่เนี่ยนะไม่รู้เป็นหน้าที่ใครนะแต่ผมชอบโยนให้กระทรวงวัฒนธรรม
อืม
ว่ากระทรวงวัฒนธรรม ต้องรักษาภาษาไทยให้ดูโดดเด่นอยู่เสมอ
อืม
นะครับอย่าให้
คือควรจะมีประกบคู่กันเนาะ
ใช่ใช่ต้องประกบคู่กันอย่างน้อยต้องตัวเท่ากัน
อืม
อ่
นะฮะ
ค่ะ
า
แต่ถ้าเอารังแกกันจริงๆเนี่ยต้องบอกของไทยต้องใหญ่กว่า
<laughs>
ถ้าภาษาต่างชาติใหญ่กว่าเมื่อไหร่นี่เก็บภาษี10 เท่าเลย
อือหือ
นะฮะภาษีป้ายเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ อาจเป็นอันว่าถ้าเกิดดูโดยรวมๆแล้วเนี่ย ผู้ประกอบการไทยถ้าเจอธุรกิจที่มันชนกันจริงๆสินค้าที่เหมือนกันจริงๆเนี่ยถ้าไม่ปรับตัวอยู่ยากจริงๆนะเพราะราคามันสู้เขาไม่ได้อ่ะ
อืม
ใช่นะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังอยู่เสมอคนจีนเขาเก่งเรื่องการคุม cost
อืม
นะครับแล้วก็ วัตถุดิบหรืออะไรหลายหลายหลายอย่างเนี่ยเขาได้เปรียบเพราะเขามี economy of scale
อืม
นะครับหรือแม้แต่การลงทุนเนี่ยอย่างเช่นอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยก็ยังติดอยู่ว่าอย่างมดเครื่องครัวเนี่ย ใช้แบรนด์ฝรั่งดังๆที่แบบอยู่ในบ้านเรามานานแล้วเนี่ยนะครับซึ่งมีตัวแทนจำหน่ายมันแพงมากนะ ครัวบางร้านอาหารนี่เป็นล้านเลย นะครับแต่จีนเขาทำของเขาแล้วเขากด cost ลงได้ต่ำมาก
อืม
แล้วเขาก็อุดหนุนกันเอง แล้วก็คุณภาพก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทำครัวถ้าใช้แบรนด์ฝรั่งนี่อาจจะตกล้านหนึ่ง
อืม
พอทำของจีนเนี่ยตก200,000นะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนมันถูกกว่ากันเยอะแล้ว
อืม
อืม
นะฮะหลายๆอย่าง หลายๆอย่างเนี่ยปรากฏว่าสิ่งก่อสร้างหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยเขาเริ่มขนมาจากเมืองจีนเลยนะ อย่างกระเบื้องบ้านเราเนี่ยแผ่นละ10
อืม
บาทเนี่ยของจีนแผ่น2
<chuckles>
บาท
ใช่ใช่
นะฮะ ลวดลายและคุณภาพดีเท่าๆกัน
อืม
นะอันนี้ต้องระวังแล้วก็พอดีมันมี
อืม
FTA ก็คือไม่เสียภาษีการค้าพวกนี้อยู่นะครับ ในโซน ของประเทศจีนก็ลิงก์กับประเทศไทยเหมือนเขาขนข้ามมาจากเซินเจิ้นเลยนะครับขน
อืม
รถบรรทุก นะฮะอีกหน่อยมีรถไฟความเร็วสูง
พอ
ขนของเข้ามาไม่เสียภาษีเนี่ยของเขาถูกกว่าเยอะ
เออ พอเส้นทางการคมนาคมมันสะดวกอะไรมันก็เลยแบบง่ายขึ้นเยอะ
นะฮะ ใช่ครับ
ในแง่การขนส่งเนาะ
ใช่
คือเอาเป็นว่า เห็นฟังคุณวิทยวัฒน์บอกแบบนี้แล้วเนี่ยผู้ประกอบการไทยเหนื่อยแน่หนักแน่
อืม
เหนื่อยรีบรีบรีบหาพันธมิตร
อืม
<laughs> อย่างหนึ่งก็คือรีบหาพันธมิตรจากจีน เพราะว่าไปเป็นพันธมิตรที่ประเทศเขาเนี่ยทำยากนะเพราะว่า
อืม
จะโดนเขาเบี้ยวหรือโดนเขายึดเอาอย่างกรณีของเรดบูลโดนมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
นะครับก็คือเขายึดแบรนด์ไปเลยนะแต่ว่า ถ้าเขามาทำธุรกิจเมืองไทยเนี่ยเรายังมีข้อได้เปรียบ
ยังอยู่ภายใต้กฎหมายไทย
นะข้อได้เปรียบในการติดต่อกฎหมายไทยติดต่อกับข้าราชการไทย
อืม
ที่เขาอาจจะยังเข้าไม่ถึง นะครับก็เราใช้ตรงนี้ได้เปรียบรีบเป็น partner กับเขาซะ
ค่ะคือมองแบบนี้มองอย่างที่คุณวิทยวัฒน์บอกไปเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการไทยที่แข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่แล้วอย่าคิดว่าความแข็งแรงมันจะยั่งยืน
นะครับ
อืม
ถ้ามี connection หรือว่ามองตลาดว่าเอ้ยตัวนี้มันน่าจะทำได้หา partner จีนเข้ามา จับมือด้วยกันน่าจะเดินไปได้ง่ายกว่าแล้วก็เป็นการตัดคู่แข่งแทนที่จะไปเป็นคู่แข่งเอาเข้ามาเป็น partner ซะน่าจะดีและทำตลาดได้อย่างยั่งยืนมากกว่า
ใช่ครับ
เพราะวันนี้ความน่าเชื่อถือของจีนมันก็เยอะขึ้นใน
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
แง่สินค้าเนาะ
อีกตัวอย่างหนึ่งนะของอีกประเภทธุรกิจที่เขามารุกไทยเราอย่างหนักแล้ววันนี้คุณวิทยวัฒน์ก็มาวิเคราะห์ให้ฟังกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม อืม ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่
ครับยินดีครับ ครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะคุณวิทยวัฒน์ชัยปาณีนะคะมาพบกันทุกๆวันจันทร์นะคะ